ไอ เอส ฮัลโหล อืม
พี่พงษ์ ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
พี่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่
แกอายเหรอนี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้รู้รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
คิดถึงค็อกเทล ค็อกเทลไปเชียงใหม่อืม ดามีไว้เบิ่ง
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
ฉันคิดถึงเธอ
ฉันไม่
ฟังก่อนฟังอารมณ์ก่อนอารมณ์ก่อนฟังลุงก่อนฟังลุงก่อน
ก็อย่าเชื่อมันนะ
ไอเนี่ย
อยู่มันบอก
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนไม่มีซอกับปิดเสร็จไหลย้อนอยู่แหละ
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไปออกไปออกไปเลยไป
ไปไปไปก็ได้
อันตราย
ไป ออกไป
อืม นี่ เป็นทั้งวัน เด็กลองทั้งวันของพี่ แหลมแหลม เย็นเราหมดเกิน อืม ครับผม อืม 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 ไอ้ลงบอด ไอ้สูบบุหรี่ คนขี้หอน อะไร ขี้หอน คนขี้โม โม อืม สุกลังสุนาสาธุความดีก็ดีมักง่ายนะจ๊ะ ก็บอกว่าตา ก็ตีสำคัญนะ ว่าไงดวงดี อืม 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 ตาบอด คณิตศาสตร์หรือดวง ดู อะไรมาจากทางหน้า วี ขี้โม ลองทั้งวันของดีทั้งวันของ
การพัฒนาประเทศจำเป็นต้องทำตามลำดับขั้น ต้องสร้างพื้นฐานคือ
เก่งนะ ยังไม่จบอีกนะ
ความพอมีพอกินพอใช้ของประชาชนส่วนใหญ่เป็นเบื้องต้นก่อน
เก่งนะ อืม
โดยใช้วิธีการและใช้อุปกรณ์ที่ประหยัดแต่ถูกต้องตามหลักวิชา เมื่อได้พื้นฐานมั่นคงพร้อมพอควรปฏิบัติได้แล้ว จึงค่อยสร้างค่อยเสริมความเจริญและฐานะเศรษฐกิจขั้นที่สูงขึ้นโดยลำดับต่อไป
นี่น้อง เอาก็บอก
พระบรมราโชวาท
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว